เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่ใน ช่อง Haris ศูนย์ศูนย์เจ็ด TH แหม หายหายกันมานานทีเดียวเออกูไม่ได้เกาะกระแสนะแต่จริงกูไม่ได้เกาะกระแส กูไม่ได้เกาะกระแสจริงๆ เออนั่นแหละเออแค่เล่นเพราะเกมมันสนุกเออจริงๆนะไม่ได้เกาะกระแสไม่ได้เกาะกระแสจริงๆจริงๆจริงซึ่งเออเออคือมึงเห็นกูใส่ชุดเสื้อฟ้ามีหมายเลขขนาดนี้มึงมึงก็กูเล่นอะไร ซอยไอ้เหี้ย ซึ่งอ่ะก็ไม่ต้องมีอะไรมากอะผมเคยเล่นเกมที่นี่มาก่อนในคลิป <laughs> โอเคอืมซึ่ง อ่าผมก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งเพราะ มันดัง <coughs> มาถึงเพราะเกมมันสนุก เออ ก็นั่นแหละมันเกมมันก็มีเกมใหม่ๆก็มีสองเกมมัน เห็นมันน่ะมาเก็บกับ ไอเกมแล้ววันนี้ คือ โอ้ยที่กูมองคลิปแบบแรกนี้ว่าโกคู ซึ่งเอ่อผู้เล่นซึ่งกูได้มาเลขอะไรวะ ศูนย์ห้าเก้าโอเค อ๋อเฮ้ยเอากูดำแล้วกูดำเลย ดูดุงดูดูสควิตเออโอเคพี่สควิต โอ้ยเฮียมันมีเฮีย มีคนบังกูสองคนยิกแม่ เกมแรก อยู่นิ่งไว้กูเคยเล่นเกมเฮียกูเคยเล่นเกมหานี่มาก่อนไม่เชื่อมึงมาดูคลิปที่นี้เอามาเอามึงกิ๊บมึงเห็นเหมือนกูไอ้เฮียอ๋อเฮียมัน เฮีย มันส่งโกคูไอ้สัตว์ ปังปัง
เล่มเสียไว้ตรงกับคลิปไอ้เหี้ย
ปัง กวนตีนกูใช่ไหม กูกูกดได้ปะ กูเกลียดเนี่ยตัวเอง ไปได้โอ้ยเฮีย โอเคกูว่ากูน่าจะตายโอ้มีคนตามหลังกู เขาเซ็นหน้ากูไปละ โอ้ยเฮียเดี๋ยว What the f โอเคเมื่อกี้ผมมันได้ตายแล้วผมหาคลิปใหม่จริงๆนะครับจริงๆจริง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 
เสียงกำปกติแล้วยิกแม่
ไม่ใช่กูก็บุญแล้ว เฮียเวลาเฮียเวลาดีขนาดนี้พี่ต้องมาแล้วปะ พี่ต้องมาแล้วปะอ้าวเฮียเหลือกูคนเดียว พี่ต้องมาแล้วปะเฮีย
I wanna live, wanna live deep inside.
โอเคเอาละแล้วเกมต่อไปก็จะกลายเป็นเกม เอ่อขนมน้ำตาล เผีน้ำตาลในตำนานฮะที่ซึ่งเออเขาไม่ได้ให้เลือกฮะเขาให้ สุ่มมา เอิ่ม หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออเหี้ยสามเหลี่ยมเออแบบนี้ดีใช่ไหมมันเป็น YouTube เลยสัตว์ มาทับมา อันนี้ดวงกูมาเว้ย ทำเหี้ย มาดูกันว่ากูจะรอดหรือกูจะร่วง ง่ายแบบนี้กูคงจะรอดอะไรเหี้ย ทีนี้เกมนี้เขาไม่แบบเปิดมันตึง เปิดมันไหนฝันพระเอก เออ กูได้สุโกงเฮ้ยนี่คือสุโกงกู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทำเสร็จก่อนนี่กูต่อยมัน ไอ้เหี้ย เหี้ยเออ อะไรวะอับดุลไอ้สัตว์อับดุล คือกูไอ้แบบมีชีวิตเกมเนี้ยแต่ถ้ามึงเล่นชนะมึงได้ มึงจะได้นั่นมึงมึงจะได้ เออแบบสี่สี่หมื่นสี่หมื่นห้าพันหกร้อย Robux ประมาณนั้นนะเฮีย ในเรื่องมันสี่แสนหรือหรือสี่หมื่นวะกูลืม ไอสัตว์ตึกกูจุกไอ้เหี้ย ชอบเพลงไม่มีอะไรหรอก เออแล้วไอ้เกมที่นี่เป็นเกมที่กูตาย เยอะสุดกูไม่เคยชนะกูไม่เคยชนะเกมที่นี่เลยแต่ครั้งนี้กูต้องชนะ เนาะไอดิกวิน คือใช่กูรู้เรื่องมันตายหาเลยแต่กูก็ยังเล่นอยู่ดี ใช่งงอันนี้ก็ต้อง speedrun เอ่ม ดูเลขแล้วก็เอ่มกดติดตามคนเผื่อ เผื่อเป็นหมายเลขสอง <coughs> ฉันจะไปกับนายเจ้าสีดำ สองคน สองคน อุ้ย มาเร็ว ชิบหายแล้วกู
แต่แกช่วยปิดไอ้ที่แกเปิดได้ไหม รำคาญชิบหาย
ก็ได้ก็ได้ให้ดูแค่นั้นแหละ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บกูไปนอนแล้วไอ้เหี้ยตัดต่อคลิปตอนเที่ยงคืนที่สองไอ้สัตว์ แล้วก็พรุ่งนี้วันพุธใส่กูแบบแน่นอนเนอะ